ดูตีมกันไปก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยตื่นเช้าเราไปแบบเช้าไปทำงานดีกว่าเข้าห้องน้ำก่อน โอเคดีกว่า ปูด โอเคขี้เสร็จแล้วไปทำงานดีกว่า
โอ้
ว่าโอเคเราไปทำงานดีกว่าไปเลย โอ้ยเชี่ยเอาพี่ตาไปแล้วโอเคเปลี่ยนเฟรม ว่าโอเคก็ต้องขับไปอีกไอ้เหี้ย มาแล้วจ๋าที่ทำงานจ๋า ยาโฮ โอ้นี่ที่ทำงานหาที่จอดรถก่อนดีกว่า
เออเหี้ย
โอเคแล้วก็เปลี่ยน ว่ามันถึงแล้วมาคุยกับคนไร้บ้านดีกว่าเป็นไงบ้างครับ เข้าไปที่ทำงานดีกว่า โอเค โอเควันนี้มาทำงานเรื่องอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยมาทำกันดีกว่า อะไรวะน่ะ
อันนี้งานมึงไอสัตว์
เอาโอเคก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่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 มาจากไหนมาได้วะไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
โอเค
หนึ่ง
โอ้มีปืนมีปืนยิบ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  มาดิเจ้า โอ้เชิดโอ้เชิดไอ้เหี้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ต้นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้เชิดกูต้องทำไงต่อวะเนี่ยไอ้เหี้ยว้า เอาดิพวกเชี่ยเหี้ย
อย่า
ปั๊บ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 ตายซะไอ้เหี้ยเฮ้ยแกเวทแกเวทแก
มาเลยเหี้ย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แกเวทแกยิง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 ไม่โดน
เฮ้ย
ตายซะโอ้
มีของแน่ไอ้เหี้ยปล้นดีกว่า
ยิงแม่งยิงไอ้มึงมา
อ่าฮะได้เงิน
ไอโอมมาเหมือนเราจะจัดการหมดแล้วนะโอมเราออกจากที่นี่ดีกว่า
หลังหลังหลัง
เอาหลังอะโอเคเป็นเคออกไปที่นี่เปลี่ยนลองหน่อยเอาทำไงดีวะไอโอม
เฮ้ย โอ้ต้องไปหาด็อกเตอร์แล้ว
โอเคไปดึงเอารถมาก่อนไปดึง
เออรถมึงหายไปไหน
เออวะแล้วแต่รถกูไปไหนอะ เอาไปอะไรแย่วันหนึ่งมีรถอีกคันหนึ่งอยู่มาขึ้นรถเร็ว
โอ้
ไอ้เหี้ยอะไรลอยมาวะนะ
เอ้ย
ไปเร็วต้องรีบไปหาด็อกเตอร์เร็ว โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
เอา
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เปลี่ยน
โอเค
เฮ้ยหมอหมอครับผมต้องการที่ช่วยหมอ
หมอหมอ
หมอครับอะไรหมอเออเฮียอะไรอะ
หมอ
หมอช่วยผมด้วยแล้วข้างนอกมีซอมบี้เยอะมากเลยหมอ
หมอ
อะไรไม่เชื่อหมอหมอเชื่อ
ไม่เชื่อไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อไอ้เหี้ยตีเอง ไอ้เหี้ยหมอ รอหมอ
หมอมาแล้วหมอมาแล้วอะไร
หมอ หมอมันมีเชื้อซอมบี้เยอะมากเลยข้างนอกอะหมอทำ
โอเค
หมอหมอหมอ
ไงดีวะหมอ
โอเคโอเคเชื่อไม่โมโอเคหมอเชื่อไม่โม
เฮ้ยเหี้ยทำเหี้ยอะไรกับผม
โอ้ ไอ้ยคอมหมอรู้สึกว่าเราต้อง
หมอหมอเราต้องหายารักษาเร็วเอ้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอากลับมาก่อน หมอตอนนี้ว่าเราควรทำวัคซีนแล้วหมอ
โอ้หมอทำให้สิโอ้รู้สึกว่าพวกเกมภูมิต้านทานหมอต้องเอาวัคซีนเกก่อนละวันนึงแล้วหมอต้องเอาวัคซีนก่อน
โอ้วัคซีนว่ะ
โอ้ขอบคุณสำหรับเลือดเกมากเลยโอ้แป๊บนึงหมอต้องทำยาก่อนแป๊บนึง
โอ้
หมอทำยาก่อนแป๊บนึงโอ้ โอ้ทำยาโอ้ทำครับ
โอ้ว้าวหมออะไรอ่ะ
เอ้ย นั่นอันนี้คือยาไงล่ะ
โอ้ว้าว
หมอขอลองใช้แป๊บนึงหมอต้องลองใช้
โอ้โอ้
หมอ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 
โอ้โอ้โอ้เหี้ยปฏิกิริยาไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้โหนี่แหละวัคซีน ได้แล้วเราต้องฉีดให้คนที่อยู่บนถนน
ไปเร็วหมอเร็วไป
ต้องฉีดให้
ไม่มีคนไม่มีคนสักคนเลย
โอ้หมอนั่นน่ะผู้คนนั่นน่ะที่ติดซอมบี้อะหมอ
หมอในซอมบี้เต็มเลย
โอเคได้หมอก็จะ หมอ
ว้าวหมอโอ้ยารักษาโคตรดีเลยหมอ
โอ้ย
แต่มันยังเหลืออีกอะหมอ
หมอเอ้ยรู้สึกว่าต้องเอายัดใส่ปืน
ฮะ
คนไข้เอาปืนมาปืน
ปืน
คนปืน
อ่ะ ตาย ตายจบ
เฮ้ยเหี้ยก็ อันนี้หมอยัดใส่ปืนแล้วหมอ
ยิงกระดำมาให้ตาย
กระดำแล้วหมอกระดำแล้ว โอเคหมอตายหมดแล้ว หมอ
มา
โอเคหมอเราทำสำเร็จแล้วหมอ
เพราะว่าเราต้องติดต่อเมืองอื่นว่าเราต้องย้ายไปเมืองอื่นประเทศนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วเราก็ต้องฉีดวัคซีนด้วย
Fuck
ไอ้ยมึงอ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ
โอเคเราฉีดวัคซีน
เรายิงแตงโมนะฮะ โอ้แตงโมกระจายนะฮะ ว้าว สุดยอดเลยนะฮะ เออ แตงโมโน่แตงโม
โอ้อะไรเนี่ยหมอ
หมออยู่ที่หมอต้องอยู่ที่นี่ต่อหมอไม่มีที่ไปแล้วแล้วก็หมอยังทำวิจัยไม่เสร็จ
ไอ้ ผมต้องนั่งนี่ใช่ไหมดิ
เอ้ย ใช่เดี๋ยวหมอส่งแกไปเองไอ้คนนั้นน่ะมาเร็ว
สวัสดีครับเราอยู่กับสองคนนี้นะฮะ โอ้เอากล้อง
เป็นยูทูบเบอร์เหรอเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
อ๋อ
ไอ้
ขึ้น
โอ้โ
หมอ
ไปได้แล้ว
น
โวชี้ตัวเองขึ้นไป ก็ไปนี่กล้องเจ้ามัน
โอ้ย
โอ้กล้องผมราคาแพงนะครับ
ดูไว้ หมอต้องอยู่ที่นี่ต่อพวกแกไปได้แล้ว
เจอกันแล้วอ่ะ
โอ้
ว้า
อา
เอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
วอกอ่ะ
โอ้ เรื่องของฉันโอ้ ฉันคงทำหน้าที่นี้ไม่เต็มพอ ฉันไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ต่อ ฉันควร ไม่อยู่ที่โลกนี้ผลงานฉันไม่สำเร็จ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ลาก่อนนะ